วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยลูกไม้ค่ะ ลูกไม้เป็นลูกไม้ตกแต่งนะคะ แล้วก็อันนี้พวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจนี้ซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบค่ะ แกะออกมาก็คือจะซื้อเป็นตัวนี้ออกมาค่ะ แล้วก็แกะหัวท้ายของเขาออกมา แล้วก็มีกรรไกรตัดขี้ด้ายนะคะ อันนี้ชอล์ก ชอล์กอันเหลือน้อยนิดค่ะ มันหัก <laughs> แล้วก็ กรรไกรตัดผ้านะคะ แล้วก็มีผ้า ผ้าตัวนี้มีสองชิ้นค่ะ เป็นผ้าลายกับผ้าพื้นนะคะ เป็นคอตตอนญี่ปุ่นเนาค่ะ แล้วก็มี เข็มหมุด เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก่อนเริ่มทำสุ วัด วัดขนาดก่อนค่ะ อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะ วันนี้เราก็เลยใช้ ทำลูกไม้ ไซส์ประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ อันนี้เราทำความยาวที่สิบนิ้วค่ะ สิบนิ้วก็ วัดไปเลยสิบนิ้ว ตัดออกไปเลยค่ะ นี่เป็นความยาวนะคะ แล้วก็ พับทบค่ะ ทบเนี่ยให้มันกว้างประมาณ หนึ่งนิ้วค่ะ แล้วเราเผื่อเย็บนิดหน่อย โอเคค่ะ ก็ ให้เข็มกลัดกลับนิดนึง ตัดออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ ได้มาแล้วหนึ่งชิ้น กว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แต่เวลาเย็บแล้วมันมันจะออกมาเล็กประมาณนี้นะ ตัดที่ความยาวสิบนิ้วเหมือนกัน อันนี้หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้ว แล้วก็กลับตะเข็บเสร็จแล้วนะคะ เราเอาด้านที่ รอยต่อค่ะ ไว้ด้านใน ถ้าใครมีเตารีดก็รีดเตารีดได้นะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกจริง สุจะใช้เป็นวิธีกรีดค่ะ ก็คือใช้พวก ไม้บรรทัดเนี่ยค่ะ กรีด แล้วก็จะเรียบได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ค่อนข้าง คม อันนี้สุจะใช้เป็น ตะเข็บนะคะ ไว้ตรงกลาง ซึ่ง เวลาเย็บแล้วเนี่ยค่ะ มันจะไม่มีตะเข็บเลย เพราะตะเข็บจะอยู่ด้านล่าง ตัวผ้าเขาจะทับไว้ นี่ค่ะนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงที่วางทับเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกไม้ ลูกไม้เมื่อกี้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ มาวาง นี่ค่ะ ตูจะวางประมาณนี้ แล้วก็เราอยากวางประมาณไหนอะค่ะ พอได้แบบที่เราชอบแล้วก็ใช้เข็มกลัดกลัด ตอนนี้เราก็เนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เรา วางแพทเทิร์น การวางลูกไม้ไว้เมื่อกี้นะคะ ทีนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บงาน อันเนี้ย สุดตัดให้มัน ยาวกว่าอันอื่นนิดนึงค่ะ แล้วก็ ใส่ห่วงเนี่ยค่ะเข้าไป แบบนี้ ส่วนตรงนี้ค่ะ สุใช้วิธีการเก็บก็คือใช้การพับ พับด้านในนะคะ เข้าไปนิดนึง ก็เอาอันนี้ค่ะยัด ยัดไปในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ใช้เข็มหมุด กลัดไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้เขาหลุด นี่แบบนี้ แล้วก็ลองดึงดูว่าหลุดไหม อ่า โอเค ไม่หลุด ไม่หลุดก็ เดี๋ยวก็จะมาเนาค่ะ ส่วนทางด้านนี้ ทางด้านนี้ค่ะ สุเก็บเป็นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเอา ลูกไม้นะคะ ทำเป็นห่วงแบบนี้ แล้วก็สอดไปฝั่งนี้ แต่สูเย็บเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ สุเย็บ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เก็บงาน นะคะ แล้วก็ นี่เป็นปลายของกุญแจค่ะ อ่า ปลายของพวงกุญแจค่ะ ตอนนี้เป็นเอาไว้ใส่กุญแจได้ นี่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ อันนี้ด้านหลังค่ะ ดึงด้ายหนังออกเรียบร้อย ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้สุทำอะไรต่อไปในชิ้นต่อไป ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมา ทำให้ดูกันค่ะ ปกติสุถนัดชุดเด็กนะคะ ถ้ามีโอกาสจะมาสอนเพื่อนๆทำนะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ